แล้วในไทยมีใครจีบไหมทุกวันเนี้ย
ก็พอมีบ้าง
พอมีบ้าง
อ้าวอ้าวนี่คนหันมามองแบบ
นี่เริ่ม เริ่มเสียเริ่มเสียจริต
ใช่
เริ่มเสียเริ่มเสียอาการอาการแล้ว
ให้มีคนมาจีบหนูบ้างเถอะพี่หนุ่มหนูไม่มีคนคุยมานานมากแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อื
ก็คุยกับพลไปก่อนดิ
ม
ฮะ ฮะ
ไม่มีคนคุยมานานแล้วอะไรเงี้ยแสดงเมื่อก่อนเคยมีแฟน
ก็เมื่อก่อนก็เคยมีแฟนค่ะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนแบบก็ไม่มีใครคุยเลยค่ะช่วงโควิดก็คือแบบ
คือแยกย้ายกันไปแล้วกับคน
อยู่ใช่ค่ะตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าก็เริ่มเริ่มมีคนมาจีบบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
ในวงการไหม
ก็มีหลายวงอยู่ เดี๋ยวเขาหนีหมดพี่นุ่ม
ทุกวันนี้มีคุยไหมแบบเออไปจีบคนนั้นคนนี้หรือยังมี
วันนี้ไม่มีเลยครับผม
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับพี่หนุ่ม
ไม่เหงาเหรอ
จิ๊บก็เหงาแล้วครับ
เหรอ
ครับ
อย่างทุกวันนี้มีคุยไหมแบบเออไปจีบคนนั้นคนนี้หรือยังมี
วันนี้ไม่มีเลยครับผม
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับพี่หนุ่ม
ไม่เหงาเหรอ
จิ๊บก็เหงาแล้วครับ
เหรอ
ครับ
ยัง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 ไม่แอปอย่างนี้ได้ไหมสไตล์อย่างนี้ได้ไหม
ได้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 
เพราะ
อย่างนี้ได้ไหม
ยิ้มแล้วสดใสเหมือนกัน
ว่าแอปก็สไตล์คล้ายๆน้องบัว
คุยค่ะ